สวัสดีค่ะ คลิปนี้ PM Variety จะพาทุกท่านไปเที่ยววัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ วัดหินหมากเป้งเป็นวัดราชสังกัดธรรมยุตินิกาย ได้รับพระราชทานวิสงครามเสมาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ก่อตั้งโดยพระอาจารย์ล่าเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ และก็ได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากในสมัยหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีค่ะ หลังจากหลวงปู่เทศมรณภาพนะคะ ก็ได้มีการสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิ ภายในก็จะมีรูปปั้น อัฐบริขาร และชีวประวัติของหลวงปู่ด้วยค่ะ วัดมีพื้นที่กว้างขวาง ร่มรื่นเงียบสงบนะคะ ด้านหลังติดกับแม่น้ำโขง แต่เดิมเคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี เกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน ซึ่งเป็นผู้จัดตั้งให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุ แม่ชีและผู้แสวงบุญทั้งหลายค่ะ ต่อไปก็จะพาทุกท่านไปชมทิวทัศน์ของวัดหินหมากเป้งนะคะ ซึ่งจะมองเห็นแม่น้ำโขงแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่วัดก็จะมีสกายวอล์กยื่นออกไปทางแม่น้ำโขงนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียว
น้ำโขงไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขัน อายมาเว้าฮักสาวเวียงจันทน์อายเอ่ยจำนั้นฮักมันจริงจังน้องยังพะวังอายกับเวียงทอง อายบ่ลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงกว้างกันบ่สำคัญจากกันน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตามช่อง พี เอ็ม Variety ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ